สมัครเล่นสล๊อตออนไลน์ แอดมาที่ H A S เก้าแปดเจ็ดสอง F อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ และแจ้งพนักงานว่า H แปด วี ไอ พี แนะนำมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอบแซบนะครับผมนะก็อยู่ในค่ายแอบแซบเหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยจะมาเล่นเกมอันเทพเจ้าขี่ข้านนะครับผมนะทุน สามพัน เหมือนเดิม bet หนึ่งร้อยนะครับเนาะลุยครับผมพันรอบเงาๆนะครับไปกันเรื่อยๆครับผม <coughs> ก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนเหมือนเดิมนะครับเนาะฮะ มื้อนี้ก็ขอเปิดซีซั่นด้วยเกมเทพเจ้าขี่ข้านเลยนะครับผมนะ <laughs> ถ้าวัน ถ้ามีโอกาสวันไหนเนาะครับเนาะจะไล่สุดเล่นให้เบิ้งสุดๆนะครับผมนะเอาเต๋เพียงครับผม มือเดะมือเดะเปี้ยแหละครับมือนั่นแหละครับที่ไล่สุด <laughs> เอาแล้วไงจังหวะนี้ลงเลยไม่เอ่ยอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะลงเลยไม่เอ่ยครับผมเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เข้าโบนัสที่ bet หนึ่งร้อยแล้วนะครับผมนะเบ้ามาตรฐานนะครับมาแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาฟาเรนไฮต์นะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆ สวยผ่านได้ด้วยดีครับผม คูณสิบสองต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้คูณสิบสองต้องมาแล้วนะครับเต็มเกียร์ครับผม คูณสิบสี่ต้องมาแล้วนะครับผม <laughs> สั่งเสียงดิ เต็มเกียร์ครับผม คูณสิบหกต้องมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยเบรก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 สวยงามคูณสิบแปดไปครับผม ยาวๆกันไปเลยนะครับกดค้างแล้วปล่อยนะครับผมนะตามสเต็ปเนาะครับเนาะกดค้างแล้วปล่อยนะครับผมนะเอา กระเบื้องปุ่มขาวๆที่ข่อยกดเอาเรียบร้อยครับพี่น้องไงเล่นเลยครับผมหมุนแปดคูณยี่สิบนะครับผมนะ กดค้างแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับอย่ากดจึ๊กถ้ากดจึ๊กลงดำแน่นอนนะครับ bet หนึ่งร้อยก็ไม่ได้ว่ากันแล้วครับผมนะสี่พันครับผม สกิดเป็นโดนครับผมสกิดเป็นโดนนะครับเนาะเออเมกะหนึ่งทีนะครับสี่พันแปดแล้วครับ <laughs> เน้นๆครับพี่น้องนะ สกิดเป็นโดนครับผม bet หนึ่งร้อยบอกเลยนะครับผมนะ มันโหดอีหลีนะครับมันโหดอีหลีเนาะครับเนาะเอาเต็มเกียร์ครับผม มาอีกสี่พันครับพี่น้องเอ้ยมีต่อบ่เอาเต็มเกียร์อีกครับผม มีต่อบ่มีต่อครับผม สกิดเป็นโดนนะครับบอกเลยแตกหมื่นสองแล้วนะครับตอนนี้เนาะ <laughs> เออระดับซุปเปอร์เนาะครับเนาะเจ็ดพันแปดครับผม <laughs> สกิดเป็นโดนนะครับเอาเต็มอย่างอีกสองพันสี่เนาะครับเนาะโอ้ย รางวัลก้อนโตนะครับหัวบอกลวดนะครับผมนะ เทพเจ้าขี่ขั้นของเทตัวนี้ <laughs> ข่อยก็ว่าเกมนี้แล้วครับผมโนหนึ่งเลยนะครับผมนะโนหนึ่งใน พี จี เลยนะครับเกมนี้เนาะ โอเคจบที่หมื่นหาเป๊ะๆเลยนะครับผมนะ <laughs> มาปัดเศษกันหน่อยนะครับผมนะ ก็ขอปัดเศษหกร้อยแล้วกันนะครับ เกียร์มันเข้าอีกจักรอบเนาะ <laughs> โอเคปัดเศษครับพี่น้องเอ้ย <coughs> สวยงามนะครับเนาะ <coughs> เอา <coughs> โอ้ยทุน สามพัน กว่าขอจบที่ หมื่นเจ็ดพัน ละกันนะครับโอเคไปต่อครับผม ปัดเศษปัดเศษครับผม ไปเลิกกันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะก็ จังไหนล่ะแตกแล้วก็อย่าไปยุ่ยมันดูดขึ้นไหม <laughs> ได้แล้วก็ไปดีกว่านะครับผมนะ ก็คลิปสั้นหน่อยนะครับผมนะก็มันแตกแล้วก็จะอยู่ทำไมเนาะครับเนาะก็จักสิเหรียญเอาอย่างหญิงนะครับผมนะมันแตกแล้วเนาะครับเนาะ ไปหาเหรียญแนวไม้สักตัว <laughs> ไปพี่น้องนะ ทุน สามพัน จบ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมนะ เวลาไม่ถึงสามนาทีเนาะครับเนาะก็เรียบร้อยครับพี่น้องเฮ้ยไปแยกย้ายกันครับผมไปไป